จำนนด้วยหัวใจ คำให้การที่ใช่ก็คือรักเธอ
โดยก่อนหน้านี้นะคะนางสาวศศินพยายามที่จะแก้แค้นให้กับพ่อของเธอที่ชื่อว่านายศักดิ์ชัยที่ถูกน้องชายแท้ๆที่ชื่อว่านายเกรียงการกดดันจนทำให้พ่อของเธอนั้นต้องฆ่าตัวตายเธอจึงได้หันไปร่วมมือกับลูกเขยของยนตรชัยในการสมคบคิดกับบริษัทคู่แข่ง
พอเหอะคดีก็ปิดไปแล้วมีงานอย่างอื่นที่ต้องทำกันอีกไม่ใช่เหรอ
หมวดวิตาคะ มีคนมารอพบค่ะ
ทีหลังนัดเจอกันที่อื่นได้ไหมนี่มันที่ทำงานนะให้เกียรติกันบ้างสิโว้ย เด็กสมัยนี้แม่งเฮ้ย น้ำชา
ผมขอบคุณคุณวิตามากนะฮะที่ช่วยปิดคดีให้
ไม่ต้องขอบคุณวิตาหรอกค่ะแต่วิตาต้องขอบคุณคุณเซนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือ
เท่านี้พี่ซินก็คง สบายใจในโลกหน้าเนอะ
วิตาก็ไม่แน่ใจเรื่องโลกหน้าหรือชาติหน้า แต่ถ้าดูจากผลลัพธ์แล้ว คุณจินทำสำเร็จค่ะ วิตาเสียใจด้วยนะคะ
ทำไมคุณกลับช้าจังเลยอ่ะ ผมเห็นคุณออกมาก่อนทำไมผมถึงก่อน คุณนี่มันหอยทากจริงๆเลยนะ
โหฉันนั่นแหละที่มาไวเกินไป
คุณลืมไว้
ขอบคุณค่ะ ธุระที่คุยกับหมิงเรียบร้อยดีไหมคะ
ไม่ต้องมาแอบถามเลย พี่ตา ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะขอคุณ